สวัสดีครับแฟนคลับที่เคารพรักทุกท่านหรือเรียกสั้นๆว่า FC นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายสไตล์ดูนะครับแฟนคลับ แฟนคลับครับช่วงนี้ อุณหภูมิลดลงอากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะยังไงก็ขอให้แฟนคลับทุกท่าน รักษาสุขภาพด้วยนะครับอาจจะต้องมีการส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพเราอบอุ่นอยู่เสมอก็คือการออกกำลังกายนะฮะอาจจะต้องหมั่นออกกำลังกายทานอาหารให้หลากหลายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอและส่วนหนึ่งก็คือการทำให้จิตใจให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสให้สบายนะครับเพราะว่าสุขภาพที่ดีต้องมาจากสุขภาพจิตที่ดีและสุขภาพกายที่ดีครับแฟนคลับ ยังไงท่านใดที่ยังไม่เป็นแฟนคลับของผมนะฮะกดติดตามนะฮะเปิด YouTube พิมพ์คำว่าสบายสไตล์ดุลนะครับแล้วก็เข้าไปดูได้แล้วก็กดติดตามเราจะได้เป็นแฟนคลับกันนะฮะถ้าเผื่อผมมีคลิปสั้นทันเวลาดีก็จะเสิร์ฟร้อนๆและเสิร์ฟตอนเช้าให้กับแฟนคลับด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับสุขภาพกายสุขภาพจิตครับ